สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวเคสนะผมที่พีสั่งซื้อมาใช้งานกับตัว Xiaomi Pad ห้า และก็มีรุ่นของ Xiaomi Pad หก นะครับผมขายด้วยนะลักษณะก็เหมือนกันครับผมแต่ตรงบริเวณกล้องมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงเพราะว่ามันตัวกล้อง Pad หก กับ Pad ห้า มันแตกต่างกันครับตัวนี้พีสั่งซื้อมาจาก Shopee ผมราคาไม่ถึงสองร้อยนะย้ำอีกครั้งว่าราคาไม่ถึงสองร้อยครับเพื่อนๆลองไปกดสั่งซื้อตามที่พีผมแนบลิงก์ด้านล่างให้นะครับอันนี้พีไม่ได้มีส่วนเสียกับร้านนะครับเพราะว่าพีผมซื้อมาใช้งานเองของพีเองครับเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อจากลิงก์ไหนซื้อจากไหนครับเดี๋ยวพีขอแนบลิงก์ใต้วิดีโอนี้ให้นะครับผมนี่ราคาไม่เกินสองร้อยครับถือว่าคุ้มนะครับตัว Pad ห้า Pad หก ตัวเคสผมจะแบบเดียวกันแต่บริเวณเจาะรูหรือว่าตัวกล้องนี้จะแตกต่างกันนะครับแต่การใช้งานเนื้องานก็เหมือนกันทุกประการเลยนี่อันนี้ถือว่าดีมากเลยครับ คือพี่เคยใช้แล้วแหละกับตัว Pad หก เคสแบบนี้ถือว่าดีมากครับมันปรับได้อย่างง่ายแล้วเนื้องานมันดีมากครับกับราคาแบบไม่ถึงสองร้อยอ่ะเกรดดีมากครับแบบซื้อครั้งแรกตกใจมากอ๋อทำไมงานมันดีจังอ่ะเห็นไหมครับแล้วก็มีผมตรงนี้ในการเป็นแบบตั้งอ่ะเห็นไหมแบบแบบหมุนนะครับผมคือเราเอานี้ใส่แล้วมันจะตั้งใช่ไหมเห็นไหมมันตั้งครับผมแล้วมันก็สามารถหมุนเคสได้ครับผมหมุนได้อ่ะ work มาก คือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยหมุนรอบทิศทางเลยครับผมคือ work มากแล้วแล้วที่ครับผมเห็นไหมสามร้อยหกสิบองศา คือมันสามารถหมุนได้ในการใช้งานถือว่า work มากครับ work จริง work จริง work แบบไม่อวยเลยครับผมนี่แล้วก็ผมลอกมันจะมีให้ลอกครับผมแล้วก็สามารถลอกฟิล์มผมด้านหลังออกได้นะครับผมนี่เป็นฟิล์มนะครับ ซึ่งเราก็สามารถลอกได้ ปึ๊บนี่ครับ ถือว่าเป็นเคสที่สำหรับพีอะ รอก็รอของไม่นานนะครับพีสั่งซื้อมาจาก ตัว จีนนี่แหละก็เป็นของนี่ครับมันจะมีให้ลอกแล้วก็ใช้วิธีของเราครับใครจะลอกอะไรก็ก็ลอกได้นี่ครับ นี่เราก็ลอกเลยเพราะว่าถ้าไม่ลอกมันจะแบบมันจะไม่ค่อยสวยงามครับดังนั้นเราก็ลอกครับผมเพื่อความสวยงาม นี่ก็ลอกนะครับผม ปึ๊บ ลอกออกเลยครับมันจะมีให้ลอกอยู่ครับผม นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือ work อยู่นะเอาตรงว่า นี่ครับมันจะมีให้ลอกแล้วเราก็ลอกตามขอบมันนะครับผมดึงออกเลย นะครับ ดึงออกมาเลยครับผม ครับครับเราก็ดึงออกครับผม ดึงออกเหมือนเดิมเรา นี่ดึงออกเรียบร้อย ง่ายๆครับผมดึงออกนี่ครับก็ดึงออกครับผม ถือว่าเป็นเคสที่แบบโอเคมากเลยนะสำหรับผมอ่ะนี่ไหมครับมันตั้งได้อย่างง่ายดายแล้วมันก็ราคาแบบ แบบราคามันไม่ได้แพงอ่ะไม่ถึงสองร้อยอ่ะเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายอยู่แล้วเนาะ นี่ครับ เอ นะครับเราก็ลอกครับมันจะมีให้ลอกนะครับหลายคนแบบงงว่าทำไมมันเป็นขุ่นๆนะจริงๆมันไม่ได้ขุ่นนะครับมันเป็นฝาหลังใส นี่ ว้ายโอ้ใส่ดีมากเลย ดีดีดี work มากเลยครับผมแล้วก็นี่ครับอันนี้คือตัว Xiaomi Pad ห้า นะครับที่พีซื้อมาราคา หกพัน นะแล้วพีก็จะใส่นะครับผม ปึ๊บแบบนี้อันนี้ฟิล์มติดมาไม่ดีเฉยนะครับเดี๋ยวไปติดใหม่อยู่ครับผม นี่จริงๆอ่ะมันไม่กินขอบฟิล์มหรอกแต่พีอ่ะติดฟิล์มมาไม่ดีเฉย นี่ครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับตัวนี้ ปึ๊บ นี่จริงๆอ่ะถ้าติดฟิล์มไม่ดีฟิล์มกระจกนะมันไม่กินหรอกครับอันนี้พีติดมาเผื่อขอบเฉยๆ นี่ครับ ถือว่า work อยู่นะเอาตรงว่า work นะครับผม work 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 นี่ครับ ก็ปุ่มต่างๆก็ถือว่ากดง่ายนะ สำหรับพี่อ่ะ นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียง เฮ้ยมันดีอ่ะแล้วมันตั้งได้นี่ครับตั้งได้ปึ๊บแล้วมันก็หมุนได้นะครับผมเราหมุนหมุนแบบเล่นเวลาเล่น Facebook ครับเราก็หมุนตรงนี่ครับหมุนมันจะมีที่หมุนอยู่ครับผมแล้วก็หมุนเลยครับผมหมุนบริเวณแบบสามสิบร้อยเขาเรียก สามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็หมุนนี่ครับหมุนตั้ง นี่ คือลำโพงเสียงดีมากครับเห็นไหมครับผมถ้าเราหมุนครับผมมันก็สามารถใช้งานได้เห็นไหมคือมัน work นะเป็นอะไรที่ดีมากแต่พี่ชอบใช้กับตัวขาตั้งของ ฮาจิบิต ครับเป็นขาตั้งประมาณ rate ราคาเจ็ดร้อยที่ดีมากบอกเลยว่าของ ฮาจิบิต ครับผมคุณภาพของขาตั้งตัวนี้ดีมากคือบางทีพี่รู้สึกว่าเคสมันดีอยู่แต่พี่ผมใช้กับขาตั้งพี่เอาไปตั้งโทรศัพท์มือถือเอาไปตั้งตัวที่เป็นแท็บเล็ตของ iPad สิบสองจุดเก้า ก็ยังตั้งได้คือมันแข็งแรงมากครับเป็นขาตั้งอลูมิเนียมที่แข็งแรงจริงครับดูโคตรดีของยี่ห้อ ฮาจิบิต เป็นคุณคุณภาพที่คุ้มมากครับพี่ใช้ขาตั้งของสมาร์ทโฟนดูครับเกือบเกือบสามปีแล้วยังใช้งานดีพี่ได้สั่งซื้อของ ฮาจิบิต ครับผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างของ ฮาจิบิต ที่พี่สั่งซื้อมาครับพี่ไม่สั่งซื้อมาจาก Shopee นะพี่มาสั่งซื้อจากผู้แทนจำหน่าย ฮาจิบิต โดยตรงที่ไทยแลนด์นะครับ บอกเลยว่าดีมากดีจริงครับอันเนี้ยไม่อวยครับดูมันแข็งแรงมากครับคือมันตั้งแบบตั้ง iPad ใหญ่ๆก็ยังตั้งได้ มันดีมากมันแข็งแรงจริงนะเอาตรงว่ามันแข็งแรงมากปึ๊บดูดูมันมันอยู่มันอยู่แน่นแล้วด้านหลังผม ด้านล่างมันจะมีตัวยึดเกาะได้ด้วยนะผมเวลาเราแบบทำแบบ แบบว่ามันลื่นนะผมมันจะตัวยึดเกาะแล้วก็มีผมมันจะมีแผ่นซับด้วยคือมันแบบคุ้มมากแล้วก็มีที่ระบายความร้อนคือบางทีอ่ะพี่อ่ะไม่ไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยจะตั้งด้วย อันเคสหรอกแต่ตั้งด้วยอันนี้ผมมันดีมากคือมันปรับง่ายแล้วมันก็สัมผัสดีคิดดูว่าพี่แตะไงอ่ะมันก็ไม่สะเทือนอ่ะคือว่าเป็นตัวที่ดีมากสำหรับคนอื่นถามมาเยอะมากว่าใช้ขาตั้งอะไรของ ฮาจิบิต นะครับไม่รู้ว่าผมสำหรับตัวที่เป็นเคสนะครับที่พี่ซื้อมาสองร้อยสวยงามมากครับบอกเลยว่า มันสวยงามจริง โห สวยจริงนะนี่ คือเป็นเคสที่โชว์ body ด้านหลัง แล้วก็มันเปิดออกมามันก็อย่างหรูหราหรูหรามาก คือโอ้สวยสวยสวยเอาตรงว่าสวยงาม นี่ครับ เราตั้งเราก็สามารถตั้งได้ จากไหนเราก็ตั้งได้ ถือว่าเป็นเคสที่สำหรับพี่อ่ะ พี่ให้สิบเต็มสิบเลยในความสวยงามครับ มันมีความสวยงามที่ลงตัวมาก เคสแบบนี้ชอบ ชอบชอบ แล้วก็ตั้งแบบนี้ได้นี่ครับ หมุนปุ๊บ เปลี่ยนเป็นแนวตั้ง นี่ครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมได้ปุ๊บ ไหลแล้วก็ปิดปุ๊บ ดีว่ะ ดีมาก ดีดี work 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 หมุนไปหมุนมาแบบนี้แหละ นี่ครับ แล้วมันก็มีฟังก์ชันนะผมในการล็อกหน้าจอด้วยนะครับ นี่ครับ แม่เหล็กด้วยปุ๊บ มีแม่เหล็กด้วย เห็นไหมว่ามันดีครับ เนื้องานเห็นไหม ปุ่มต่างๆครับ ถือว่าในการ เจาะรูออกมาให้เราก็ถือว่าเพียงพอนะครับผม นี่ ถือว่าบางงานมันจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับพี่ราคาไม่ถึง สองร้อย ถือว่าโอเคครับ เจาะรูลำโพงก็ถือว่าเจาะได้เกรดที่ดีอยู่นะ นี่ให้ดูครับ นี่ครับ เจาะรูลำโพง ถือว่าดี รูชาร์จ แล้วก็กล้องของผมมันก็ป้องกันที่กล้องมันนูนออกมานะครับ ตัวด้านหลังก็โชว์ body เครื่องได้อย่างสวยงามมากนะครับ ขอชื่นชมเลยในการออกแบบที่ลงตัวจริงครับ หลายคนก็สามารถพอผมไปสั่งซื้อได้ เดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์กับผมในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ครับผม แล้วก็ตัวขาตั้งเหมือนกันเผื่อหลายคนอยากไปตั้งแบบนี้ มันก็ มันดีมากเลยครับผม บอกเลยว่าเป็นขาตั้งที่ดีมากในการใช้งานครับสำหรับพี่ผมก็จะขอจบคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ใช้ดีมากเลย อันนี้ไม่ใช่ป้ายยานะครับ อันนี้คือแนะนำให้ไปเผื่อหลายคนสนใจนะครับผม สวัสดีครับ